น้ำปลาไหลหลาก
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาไหลหลาก แต่น้ำปลานี่น้ำปลา ตอนนี้มีดแรงสุดร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบอะ ร้อยห้าสิบเลย
ใช่
ฮะ
แรงสุดร้อยห้าสิบ คิดจะเข้าอ่ะ
ไหนอะ อ้าวนึกว่าดูข้างใน
บาป ตีทีโลกแตกยังไงนะ
อือหือ
ทุกอย่างบนโลกนี้โลกแตกหมดอะที่พี่พูด
คลิปนั้นได้ฟักทองเลยเนี่ยร้อยเก้าเก้า
ร้องไห้เลยพี่ แรงจังวะ
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าไก่ย่าง โอ้ยถึงแล้ว ถึงเขตแมงมุมแล้ว โอ้ยโดนตีทีเดียว
มีอะไรนะโอ้ยจะหัวใจ
พี่โดนตีไปทีนึง ติดพิษยันชาติหน้าเลยพี่
ผิดไปถึงตัดหน้าเลย
โอ้ยิงยิงยิงอ๋อขาดได้แล้วตัวนึง โอ้มันมาหาพี่แล้วโอ้โหวิ่งไวเลย
อะไร
แมงมุม โอ้โหวิ่งมาแล้วโอ้โหโอ้โหวิ่งเลยรอบเหรอ
ก็เปลี่ยนไป
ให้ซัมมอนตีกัน
ไอ้ฟองอากาศเหลือสามกล่องก็ขึ้นไป
เอื้อตาย
เนี่ย
ขอโทษอะเอาละ
มันโจมตีที่หมื่นแปด
นี่ นางพยาบาลช่วยหิ้วนะครับ หิ้วฟรีได้ไหมนะนางพยาบาล
ไม่ได้
ถ้าเลือดเต็มถ้าเลือดเต็มมันจะหิ้วฟรี
กดทั้งวันนะนะ
เลือดเต็มมันจะหิ้วฟรี เลือดเต็มมันจะหิ้วฟรี
มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะอุ๊ย
ไม่มีอะไรเพิ่มเลย ก็ไม่มีอะไรรถแหละ รถมอไซค์นะ รถเบนซ์รถอะไรมาเพียบเลย เดี๋ยวอุ้ยมีมิก จะกูดหรือเช็ดวะ
กูดดิชิ
เอากูดดีกว่า โอ้มีมิกขอดรอปโอ้ถุงมือก็ดีอยู่ ได้ทำเป็นถุงมือสปีดละ ถุงมือความไว เดี๋ยว drop มีดนี้ดีกว่า มีดที่มันมีความสามารถปล่อยดาบออกมาจากไอตัวเนี่ย อุ้ยมีมิกอีกแล้ว ที่เดียวกับที่มันตายเลย แล้วก็ได้ถุงมือแล้วก็นี้ แดงๆอุ้ยอุ้ยโดนตีเอื้อตาย ใช่ไหม
อีกเจ็ดแล้วอะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะไอ้ได้เท่าไหร่กดเอองั้น แล้วก็ตรงนี้กดตรงข้างนอกหน้าจอก็ได้ โคตรเสียตังค์เลยสู้กับไอ้ตัวเนี้ย แมงมุมอะ โอ้ เอ็น พี ซี ตาย โดนไอ้ รัตรัตติรัตติ รัตติฆ่า ชื่อบ้าเลยอ่านอย่างยากเลย
คือว่า
What the fuck เอาเข้ามา
ตัดมาทำ
พี่อยากได้มีดทองอะไอ้มีดทองป่า
อ๋อไม่ของปลานะ ที่อมชอบใช้นะ ปลาจริงปลาจัง ปลาตังปลาจริง
เออเออโดนตีเออเกือบตายเกือบตาย ติดพิษนี่เกือบตาย มาดู เลือดก็จะลดไปฟืบ พิษก็จะหายในเป็นล้านวันอ่ะ
เนี่ย
อืม
ยาของก็
ไม่ก็ไอ้มุมไม่ก็ ถ้าไม่มีดาบไอ้นี้พี่ก็ไม่ไหว ดาบจะสลัดโอ้โหสองตัวรวด เฮ้ยวิสาด พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่
โหดไหม
ผู้ไม่ยิ่งใหญ่ พ่อมดผู้ไม่ยิ่งใหญ่
โลละสองมันโหดไก่ คนเดิมเนี่ย
ไอรอนมาละ
อะไรร่อน เล่ร่อน เล่ร่อน
เก็บตังค์อ้วตายแก
เล่ร่อน
มันต้องใช้อะไรฆ่าวะ พวกเนี้ย
เอาอะไรน่ะ
ถ้าไม่มีผลนะโหชิว ไอรอนอยู่ไหน ไอรอนอยู่ห้องไก่ปืน
ร่อนประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ตีห้า ตีห้าในเกม
โอ้โห ดาบแรงแปดไม่เอา
อะไร
ดาบแรงแปด
ดาบอะไร
แต่อันนี้สิบเอ็ด
ดาบน้ำแข็งเฮงนี่กว่าจะปล่อยได้ออกมาแต่ละแต่ละ
อืม
เป็นล้านปี
ล้านปี
โคตรนานก็จะปล่อยอ่ะ
ล้านปีชาติเลยนะ
แต่มันดีกว่าปืน ปืนมันต้องเสียลูก แต่ปืนมันไม่แรงด้วย
อุ้ยโทษเก็บขวาน
ขวดเลือดนะโหแห้ง สิบห้าขวดแล้วตอนนี้
เข้าเข้ามาก่อน เดี๋ยวมันจะมีอะไรระเบิดตุ้ม
ไหนไม่มีวาร์ปไหม อุ้ยเออเออเออ
นี่แต่คือมันจะจะระเบิดของที่วางจะได้เปลี่ยน
โอ้จะตายจะตาย
ไม่ไม่ระเบิดอ๋อโอเค
โอ้
เอ้า
โอ้เออ
ไปฝั่งนี้มั่งสิฮะ
สิบหกอันละ จะทำแซลมอนวางได้ป่าวะ
ตรงนี้ มีทางไปด้วย
แซลมอนวาง
หนีขึ้นมาแบบ ไอ้ยาเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดีนะเห็นแล้วแต่แต่ไม่โดนกับดัก
กับดักอะไร
กับดักหินไงขุดออกเลย
หินหล่นเนี่ยนะ
อืมหินหล่นโคตรโหด
หินหล่นละ
หล่นแหละคืออะไร
หล่นละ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 
ไม่พูดไว้นะ
หล่นละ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 หล่นหล่นเออโอ้ยจะตาย
ขึ้นขึ้น
เออ ตาย
ขี้เกียจโลน
ตายจนได้
ไม่ทัน
ตายจนได้
เอาไม่ทัน
ต้องไปหา ไอ้ดรอปไอ้นั่นละ เดี๋ยวถ้าได้ ย้ายไม้เยอะไอ้อันนี้ก่อนเยอะกัน มุมไม้เยอะแล้วก็จะไป หาไอ้ที่มันตีติดไฟอ่ะแล้วก็มาล้มกับถุงมือ
อ๋อติดไฟ เนี่ยนะ
โอ้ย เออ
โอเคค่ะ
เอโลเอโลเอโล เอโลเอโล skeleton
โอ้ยยังไม่ไม่ตายแต่ไม่เป็นไรยังไงก็ไม่ตาย
นั่งพักก่อนยืนพักก่อน ทำที่เตาไฟก่อน หิวเลือดไว วาง
เฮ้ยเจอปืนนี่
เป็นไร
เนี่ย
แฟลกัน
ใครก็พวกคุณพูน
ชะตากรรม
อุ้ย ชะตากรรม
ชะตากรรมของดาบ น้ำแข็งแห่ง
จะจบลงตรงนี้แล้ว
จะโลกอันดับสองแห่งจะมันจะ เดี๋ยวไปก็มีของดีๆแหละ
อืมระดับหนึ่ง
แต่ทะเลทรายของพยายามไม่มีปราสาทไม่มีหาหอกเลย
ต้น ก็ที่แล้วเขาก็ไม่มี
โคตรเร็ว
ใช่ เร็วยังเงา
แอโร่ดรอปธนูมา อะไรก็ได้โอ้ย มันอยู่รอดได้อะ
อะไรกันให้มันหยุดรถ
โดนตีอ่ะ เออเออเออจะตายเออจะตายเออ เออเกือบตายแล้ว โอ้
ตายแน่
นี่นะอ๋อเดี๋ยวมัน เอากระถามาเอากระถามา ตีตีลูกน้องตีเอากระถามา
ทีนี้เรากลับบ้าน ว้าว
อ๋อไปจำได้แล้วกระถามาสามารถทำเป็นขั้นสองได้ด้วย กระถามาขั้นสองต้องใช้แร่เขียวอ่ะลืมไปละ ใช้อะไรเนี่ยแหละ มันจะกลายเป็น มันจะแรงขึ้นด้วย กินพักกันจะตาย ค้างคาวชอบกวนนะ
คนชอบนอน
เปิดงมไหมก็ แมงมุมมาอีกแล้ว นี่แมงมุมมันไต่กำแพงมาไม่ได้ มันไต่เฉพาะ ผนังอะ ดีไม่มีผนัง ถ้ามีบ้านที่แตกแน่ บ้านแตกสลายขาด ได้อันนี้พี่กลับไปเนี่ยได้กระทา อุ้ยมางงไหมก็ เออไม่ก็เออจะตาย ตาย ตายกี่รอบแล้วกลับไอ้แมงมุมตัวเนี้ย
เกมมันโหดใช่ไหมล่ะ มันเร็วมาก
ไม่ได้ฆ่าสามสหายเลย แล้วก็ไม่อยากฆ่าด้วย ฆ่าไม่ไหว มีรูปปั้นพร้อม เหลือแค่อาวุธที่ยังไม่พร้อม
อืมดูพูด
ชุดก็ยังไม่พร้อม
ไปเลย คือว่าอะไรจะพอ
ต้องไปทำ
พี่คิดว่าสี่สิบ เอ็ม บี แหละเอาไปดูก็เถอะ
ก็มาเยอะมาก
อืมก็มาเยอะมากเลย
ก็ได้หลายคลิปอยู่นะ
อืม
ความจำจะไม่เต็มให้นะ โอ้โหสบายสบาย
ถ้า คลิปเล่นหนึ่งคลิปนะมันไม่มีใครลงแล้วนะ
นี่เยอะเป็นล้านคน อุ้ยแมงมุมมาอีกแล้วโอ้ เออพี่มี หกแมงมุมอยู่อะ แต่ไม่ได้ใช้ กากเกินมันระยะใกล้ แต่มันได้หลายแฉกแค่นั้นแหละ
อะไร
หกแมงมุมอะเฮ้ยมีน้ำเลือดใช่ไหม
คำพูดกู
เอา เดี๋ยวได้รับมาทองมาก่อน
อย่าเขาเรียกมาเขาเรียกเขาเรียกว่าไปได้แต่ว่าทอง เชื่อไหม
พันล้านรอบพี่อะ
ทุกครั้ง
พี่เล่นทีไร พี่ชอบเล่นสายดาวทองนะ
อันนี้คือ
มันเป็นสายถนัดที่พี่เคยเล่นตลอด สายความทรงจำ นึกถึงความหลัง
อ้าว แป๊บ
เออ ตาย
มันออก
โอ้ไม่ก็เออตาย นะ
มันออก
กดค้างแล้วเข้า หลุดเลย
ยังอยู่ เออเล่นไม่ได้